อ่ะเริ่มมันผ่อนคลายขึ้นเยอะไหมกับที่มันจะได้ on air แล้วอะ
ผ่อนคลายเหรอ ก็ ถือว่า อืม โอ้
โอ้ are you okay?
โอเคไหม
โอเคไม่กรอบไม่หลุด
มันเป็นไงบ้างมันผ่อนคลายมากขึ้นไหมลูก
ผ่อนคลายเหรอ ก็ถือว่าโล่งใจไปเรื่องหนึ่ง ว่าจริงๆตอนถ่ายทำเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แอบกังวลนิดนึง
แอบกังวลแล้วเราก็ support กันและกันตรงที่ว่า เรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำ เวลาน้อยมากแล้วก็ แต่ละวันต้องถ่ายซีนเยอะมากค่ะ ใช่ก็เลยถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราต่างคนต่าง support กันเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านมันไปด้วยดีแล้วก็ออกมา ด้วยดีค่ะ
อืม
ด้วยเวลาที่น้อยแล้วก็ความยากของบทด้วยหรือเปล่าคะทำให้การ
ใช่ค่ะออมว่านะเวลาคือตอน
ใช่ค่ะ
อ๋อเขารู้แล้วเนาะว่ามีกันกี่ตอนใช่ไหมคะ
บอกได้เลยค่ะ
ยังไม่
เหมือนจะมีแล้วค่ะรู้แล้วก็คือตอนมันมากขึ้นแต่เวลามันอาจจะพอๆกับเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
มันขยายเวลา
เราต้องใช้เวลา1วันแล้วก็ถ่ายซีนเยอะขึ้นแล้วก็มันมี
อ่าใช่
action ด้วยมีแบบเต้นด้วยมีอะไรด้วยมันเป็นซีนใหญ่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบใช้เวลาเยอะมากก็ตอนแรกก็แบบมีความเครียดเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำงานด้วยกันเนาะแบบเรา support กันไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีออมก็ดีใจมากเลยค่ะที่สุดท้ายแล้วมันเสร็จแล้วแบบได้ดูเบื้องต้นแล้วแบบ
อืม
คุ้มเหนื่อยจริงๆอย่างเงี้ย
มันหนักหนา
อ๋อออมได้
เออ
แค่ไหนเพราะว่า
ดูแล้ว
ใช่ใช่
ด้วยระยะเวลา on มันก็ ชั่วโมงกว่าใช่ไหมเพราะว่ามัน on 2 ทุ่มกว่าใช่ไหมมันก็จะจบเกือบ4
ใช่ค่ะใช่
ทุ่ม
ใช่
มันต้องหนักหน่วงแค่ไหน
เออนี่ไม่เคยรู้เลยว่าถ่ายกี่ซีนเท่ากับหนึ่งตอนอะ แต่ว่าแบบเออก็6 โมงเช้า4 ทุ่มกันเกือบทุกวันเลยเนาะ
เออ
ใช่บางวันเลยไปเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามว่าความหนักใจของ character แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เอ
ความ
หรือความท้าทายอ่ะ
อตอนโอ้ความหนักใจความท้าทายของ character อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
จริงๆความท้าทายของ character หลิงก็คือหลิงว่าเป็น action
อ่า
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลิงไม่เคยทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลิงกลัว นักแสดงที่ปูกับหลิงและเจ็บ
อ๋อที่สตันใช่ไหม
คือหลิงไม่ใช่หลิงกลัวมากแล้วใจหลิงก็แบบไม่อยากทำลงไปอ่ะแต่มันก็ต้องทำคือต้องทำให้ครั้งเดียวให้มันจบเลยจะดีกว่า
อ่า คือมันต้องเป๊ะ
ใช่จะดีกว่าให้เขาเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยจำเป็นของที่จะต้องแบบกัดฟันสู้
อืม
อืม
ใช่กับจิตใจของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิวพลาดไหมคะ
ฮะ
มีคิวพลาดไหมคะระหว่างถ่ายทำ
ไม่มีค่ะไม่มีพลาดใช่ไม่มีพลาดเลย
อืมอืม
คือหลิงจะต้องแม่นคิวมากเลยนะ
ใช่ก่อนที่จะ ถ่ายทำอะค่ะเราก็จะซ้อมกันอยู่หน้าซีนหลายหลายหลายครั้งก่อนที่จะถ่ายค่ะ
แล้ว
แล้วอย่างหลิงมีได้แผลกลับบ้านมาด้วยความที่เราจะต้องบู
มีค่ะมี
อืม
ตรงไหนตรงไหนบ้างหมายถึง
จริงๆคือมีทุกวันเลยก็อาจจะมีส่วนมากก็จะเป็นแขนไม่ก็ขา
อ่า
นี่มีซีนชกมวยแล้วก็เลือดไหลตรง
ที่มีรอยช้ำ
โอ้
นี้
ไหลอะไรไหลเลยเหรอคะ
ใช
เพราะว่าแบบเหมือนเราไม่มีผ้าพันนวมมาตอนนั้นแล้วก็
่ ฉลับอะไร
อ่า
คือแบบต่อยแรกๆพี่หลิงเขาก็คงไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมที่เธอ
จริงๆมันพอใช้อารมณ์มันจะชา
อ่าอ๋อมันยังไม่
อ๋อมันจะ
ร่างกาย
รู้สึก
ชาก่อน
มันจะ
มันยังไม่
เออ
ชาใช่
รู้สึก
แล้วแบบชีเลือดไหลแล้วรู้อีกทีหนึ่งตอนถอดนวมออกมาแล้วดิฉันก็แบบอ้าวตายแล้ว
พอ
เอาไม่เห็นเหรอ
ถ้าเห็นอยู่ด้วยตอนหมายถึงตอนที่
ใช่
พี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆใช่
พี่ออมดูแลยังไงบ้าง มือเจ็บเลยนะ
หรือว่าเราอ้า
เขามีทีมแพทย์ค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
กองพี่นาย professional มากๆมี
อ๋อมีแพทย์
เออมี
จัดการมีแพทย์
สนาม
แพทย์เออ
สนามเลย
เออ
อุ้ยเสียดายเลย
เฮ้ยหนูอดทำหน้าที่เลยเนาะพี่เนาะ
เออ
เอออย่างนี้เลย
มันหลิงมันยากมันต้องเล่นบูด้วยและต้องสวยด้วยในเรื่องอ่ะ
อืม
จริง
จริงจริง
<laughs> เอาการันตีเลย
ก็
คือทำได้ไงอ่ะเนี่ยเตะอย่างนี้นะสมมุติจากเตะนะ
อ่ะหน้าต้องสวย
ผม
เออ
แล้วผมนี่ปัดเป๋แต่ยังเป๋อยู่ไม่แตกเลยไม่มีคำว่าแตกปัดอย่างนี้สวยตลอดการถ่าย
อ่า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  อ่า
เออ
ทำ
อ่า
เออ
คุณหลิงมีทริคตรงนี้ไหมเตะยังไงให้สวยมุมข้างล่าง90องศาของเรา
ล็อกหน้าไว้ค่ะ
ล็อกหน้าไว้
ล็อกไว้ก่อนอย่างอื่นก็
เออ
สวยแบบมีอยู่จริง
ไม่เรา ไม่มีก็คือตากล้องนั่นแหละช่วยเราก็
เออ
เออ
ทำอารมณ์ของเราให้เต็มที่ก็พอ
เออ
อย่างอื่นก็คือหลิงไม่ได้ห่วงเลยเพราะเป็นทีมเดิมที่เราไว้ใจกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นายแล้วก็ทีมตากล้องช่างหน้าช่างไฟคือทุกคนแบบ
อืม อ่า
support หลิงเต็มที่หมดแล้วหลิงก็
อืมใช่
อืม
เลยแบบไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยค่ะ
อืมอ่า
อย่างการบู๊อะค่ะพี่หลิง
ค่ะ
อ่ะ staff หรือว่าที่เล่นกับเราเขาบอกว่าเจ็บหนักแค่ไหนคะเราแรงหนักไหม
ค่ะ
หรือว่าให้เต็มหรือว่าให้เล่นจริงไปเลย
อืม
เล่นจริงเหรอเล่นจริงก็คือ ไม่ใส่ safe หรอคะ
เขาไม่ใส่ safe
หมายถึงว่าอาจจะแบบว่าต่อยจริงเลยด้วยหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเอามุมกล้อง
มีมุมกล้องบ้างแล้วก็บางฉากที่อย่างซีนล่มที่อยู่ใน pilot อะค่ะก็คือต้องตีจริงเพื่อที่จะให้มีน้ำกระเด็นก็คือต้องใช้แรงจริง
อ๋อ
ใช่ส่วนอะไรที่แบบอันตรายมากสมมติแบบเป็นคออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้มุมกล้องช่วยในการแบบ action
อืมอืม
อุ้ย
ขอโทษ
อ่าให้ดู
ต้องการหา tie-in ค่ะ
ขอโทษนะอสมท
สมจริง เออ
เออแต่ว่า staff เขาบอกว่าแรงดีเนาะเราใส่เต็มที่เลย
ได้เต็มที่เต็มที่ค่ะ
อืม
อืม
ล้มหัก
เออ
ไป6,000
มันติดมาข้างนอกมาออมเขาติดมา
ฮะไม่มี
หมายถึงติดมาแบบความแข็งแกร่ง
นักชกมวย
อ๋
ความ
เออปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
อความแข็งแกร่ง ก็มีนะพี่หลิงก็ปกป้องออมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่แหละนี่แหละ
เล่าหรือขิงคะ
เออ
ไล่ขิง
ขิงหรือเปล่า
คนไทย
เอออ่ะแล้วของออมอะ
เออ
character เราเป็น
ของออม
ไอดอ
ไงบ้าง
นะคะ
ลล่ะ
ของออมความ ยากของตัวน้องไอล่าเนี่ยมันคือแบบเหมือนบางครั้งอะ บทบางครั้งแบบพอมันทั้งเรื่องแล้วอารมณ์น้องไอล่าอาจจะดูแบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แล้วก็มีหน้าที่เล่นให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นให้มัน ดู
เสถียร
เสถียร
อืม
อ่า
ใช้คำว่าเสถียรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งแบบอารมณ์มันสวิงเนาะเราเล่นยังไงให้มันแบบ smooth ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นตรงนั้นแล้วก็ตอนแรกๆก็จะมีแบบทำยังไงให้แตกต่างจากน้องเอิญแต่พอมาอ่านบททั้งหมดดีๆแล้วอ่ะก็ค้นพบว่ามันคือ
เออ
completely คนละคนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เอาว่าความยากอยู่ตรงนั้นดีกว่าความเสถียรของแบบการพูด
แสดงว่าออมดูเสร็จก็ต้องไปเช็คมอนิเตอร์ตลอดว่ามันจะหมุน
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเชื่อไหมว่าออมไม่ค่อยได้ดูมอนิเตอร์เลยหมายถึงแบบ ออมไม่รู้ว่าด้วยเวลาที่เร่งรีบด้วยหรือเปล่าแล้วแบบน้องไอล่าเขาจะ เปลี่ยนชุดนานเพราะว่า คือระหว่างซีนเปลี่ยนชุดนานแบบมันต้องเปลี่ยนเล็บเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เปลี่ยนลุคอ่ะ
accessory เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
มีเวลาน้อยกว่าตัวน้องเอิญจากใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบได้ดูหน้ามอน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วพี่นายบอกว่าโอเคหนูก็
อืม ถ้าพี่นายเคาะแล้วทุกอย่างก็
เชื่อพี่นาย
อ๋อโอเค
พี่นายเคาะคือผ่านจริงเราเชื่อมือกันละกัน
อ่า
ใน part ของ
ด้วยความที่เราเป็นคู่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่สองแล้วหลายคนก็จับตามองเรามันกดดันหรือบีบมือไหมว่าพี่หลิงเอายังไงดีคะน้องออมเราต้องสู้ด้วยกัน
จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับกดดันขนาดนั้นแต่ว่าเราหวังว่าทุกคนจะชอบมันดีกว่าค่ะใช่แล้วเพราะว่าพวกเราก็ คงไม่เสียใจเพราะว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริง
อืม
อย่างออมในเรื่องต้องมีหลบบู๊หรืออะไรกับเขาด้วยไหมคะต้องซ้อมคิวบู๊
ๆมีเข้ากับเธอซีนหนึ่ง
มีซ้อมนะมีซ้อมซีน
ใช่ค่ะ
น้องออมก็ด้วย
หนึ่งค่ะ
โดนไปด้วยเลยเนี่ย
โดนไปด้วย
อืม
ใน part ของเด็กมัธยมยากไหมคะ
น้องไอล่าเนาะแฟนเป็นบอดี้การ์ดโดนต้องไปหลบกระสุนกับเขาเนี่ย
อ๋อก็หนูก็ต้องรู้คิวด้วย
ต้องรู้ค่ะแต่ว่าง่ายเพราะว่าในบทอะเราเป็นแบบสู้ไม่เป็น
จะไม่เป็นเนาะ
ก็เลยนี่หลบอยู่หลังเขาอย่าง
ลิ
เอ
เดียว
ลิอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อ
แล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วก็วิ่งตามให้ทันแล้วแหละเหนื่อยเพราะหนูใส่ส้นสูงเขาใส่คอมแบท
อ๋อ
ใช่
เรื่องของความดราม่าล่ะคะ
อ๋อดราม่า
ดราม่ามัน
ดราม่าเหรอคะ
เท่าเรื่องก่อนไหม
เป็นเรื่องของบทเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คือเป็นตามบทไปบทมันเศร้าเราก็เศร้าแค่นั้นเอง
อื ม ก็อยากน้องออม NC ฉากโรแมนติกอะ
เออ
เพราะเมื่อกี้พี่นายบอกว่าเสิร์ฟแบบว่าแบบเตรียมไว้เลย
เสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ
แซ่บแน่ เออจาก
<laughs>
น้องออมช่วยอธิบายเป็นภาพให้คำพูดที่ฟังหน่อยจากหน้าที่เราดูสึกว่ามันต้องแบบ
หน้าละ อืมเลย
บอกไม่ได้หรอกนะ
ไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแต่แค่
เออ
spoil ออกมาว่ามันว้าวยังไง
เออ
อ๋อเรื่องย่อเรื่องย่อ
ไม่ต้องย่อเลย
พอแล้ว
เอาฉากไอ้ฉาก love scene มันเป็น
เรื่องย่ออย่าเลยน้องออม
ยังไง มันแตกต่างจาก
เดี๋ยวจะยาว
เนอะ
เออ
ฉาก love scene หนอที่จำได้สักซีนหนึ่งว่าไม่รู้ออมกลัวพูดแล้วหลุดอ่ะ
อุ้ยเหมือนกัน ไม่ต่างกัน
อ๋อไม่ต่างกันเหรอ
แชร์คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่งทางอ่ะ
คือเจเจก็ไม่ได้เล่นโซเชียลไงก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาออกมาบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวออมช่วยคิดแป๊บนึงนะขอเวลาอีกสักครู่
เอาที่เราเล่าได้ที่รู้สึกว่าเออคนละครึ่งทาง
คือออมว่าฉาก love scene อ่ะมันอาจจะแบบมันมาเท่าที่จำเป็นดีกว่านะตามแบบตามความพัฒนาของตัวละครสองตัวละครเลย
อ่า เออ
บางทีคนดูอาจจะแบบตบเข่าอ่ะเอ้ยทำไมไม่จูบกันสักทีวะ
อ๋
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
แบบอีกนิดเดียวเองทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่บ้างนะ
แล้ว มีซีนขัดใจเยอะเหรอคะ
บอกเลยว่าผู้คนเนี่ย ไม่ได้จิกหมอนนะปาหมอนใส่ทีวีเพราะว่าแบบทำไมไม่รักกันสักทีเข้าใจผิดกันอยู่นั่นแหละอะไร
อ๋อ อ่
เอ
อย่างเงี้ยหนูว่ามันมี
า
อ
ความอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องอ่ะก็ต้องไม่รู้ว่าคนผู้ชมรู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าไอล่ารู้สึกก็เลยลองไปดูกันนะ
อ่า อ่าอ่าแล้ว
เออ
love scene ในสไตล์ของบอดี้การ์ดมันจะดุดันหรือว่ามันจะอ่อนโยนหรือมันจะแบบ ยังไง
เออ
ดุดันไหม
พี่ไม่ได้กดดันพี่แค่ถามหลิง
เออ
มันยังไงมันยังไงสำหรับเราพอเราดูโมดุมแล้วมัน
ไม่
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
เออ หน้าแดงเลยไหมหูแดงเลยไหม
น้องออมเขินนะ
ที่เอาทำอย่างเงี้ย
เออเขินจริงๆก็เขินแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขาคือ
อยู่ดีๆก็
อ๋อ
น้องออมบอกว่าเหมือนหลิงอะแบบ ลุกลุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋ออ๋อ เข้าหามากกว่านี้เพราะเรื่องที่แล้วเขาเข้าหาเราอ่า
เออ
เออ หรือเราจะมีแจ้งให้คนดูทางบ้านให้ทราบไหมว่าเตรียมไว้เลยเตรียมรับแรงกระแทกอันนี้ไว้
นั่นแหละประมาณเนี้ย
ควร นะไม่ว่าจะดูอะไรก็ควรรับแรงกระแทกไว้ไม่ว่าจะเป็นการแยกจาก
เออ
หรือแบบ
อ่า
ความเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ต้องรอรับแรงกระแทกอยู่แล้วเนาะ
เออแต่ยืนยันนะไม่ได้เล่าเรื่องย่อเราแค่
ไม่ได้เล่าเรื่องย่อ
พูดให้ฟัง
เราคาดหวังเรื่องเรตติ้ง
หรือว่ามีเวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องย่อ Only You อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะยืนเล่าให้ฟัง
เออ
เออ
ทีละทาง
วันนี้ดูหลิงไม่พูดอะไรเลยนะลูก ไม่พูดเลยเหรอ
กลัวหลุดกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุด
จริง
เออ
กลัวหลุดมากเลยอ่ะ
ไม่งั้นพูดอีกคู่หนึ่งคู่ท่านซีอีโอสาวนิดนึงเป็นไงบ้างกับพี่ลี่ได้ร่วมงานกับพี่ลี่
เออเมาส์หน่อย
โอ้ย หนูเล่นกับพี่ลี่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบหนูได้ความอบอุ่นเหมือนแม่อะ
เออ
อุ้ย แบบมุมดีๆเนาะมุมดีๆเออ
ไม่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอายุพี่ลี่แต่ว่าเกี่ยวกับว่าเขาเล่นแล้วแบบออมสามารถแบบอินได้เหมือนเขารักเราจริงๆใช่แต่ออมตอนนั้นพี่หลิงไม่อยู่อ่ะตอนนั้นจริงนั้นไม่มีพี่ตะวันแต่ว่าเป็นน้องไอล่ากับพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขา ส่งพลังมา อืม
โอ้พี่หลิงพี่ออมไม่เคยเห็นพี่เชอรี่เลยว่าแบบหมายถึง character พี่เชอรี่เป็นยังไงแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยพอพี่เชอรี่มาเล่นเป็นท่านประธานอะรู้สึกว่าเออพี่เชอรี่แบบ เล่นได้แบบเข้าถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ท่านประธานเขามีคู่ใช่ไหม
ท่านประธาน
อ้าวทำไมเงียบกันอ่ะ
คู่ค่าอะไรคะ
เออ
พูดยังไงดี
โอ้ย
ที่เห็นพี่ลี่กับพี่ดิวเขาอยู่ด้วยกันแล้วเคมีเป็นยังไงคะผ่านกัน
สอง
อะไรนะคะ
คุณดิวปิ่นกมลเหรอคะเขาเป็นผู้บริหารของช่อง3นะคะเขาจะไม่สามารถลงมาเล่นละครได้
เออมันมี ใช่ มี moment มาเขา แต่ว่าพอเขาไปที่กองมันมี
เออ
moment มา
เออชีวิตจริงมีไหม
มันมี moment มา
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาถูกต้อง
เอออยู่ด้วยกันตลอด
เออ
เออแล้วมันมี moment มาเพราะเราเห็นนะเราเห็นว่า
เวลา จับพงจับผม
จุ่มหัวอย่างเงี้ย
เออรูปหัวแซวน่ารักน่ารักยิ้มให้กัน
ก็น่ารักดีค่ะ
เออ
อ้าว เออ
ก็น่ารักดีค่ะใช่
อะไรอ่ะ
อ่ะสุดท้าย
ร้อน
ร้อน
ค่ะเพลงประกอบ
อ๋อของหนู
พี่ลิงไปมา
ปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงชื่อมนไลท์ค่ะ
ใช่
ก็จะมีความหมายที่เหมือนมอบให้กับพระจันทร์
กับฉัน
เออ
เรื่องนี้แหละ ใช่
เออ
ค่ะ
พระจงพระจันทร์อะไรกับฉัน
เออ
ก็มุนใช่ก็เธอแหละ ค่ะก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
ของน้องออมมีค่ะ
ปล่อยยังปล่อยยัง
ยังไม่ปล่อยเลยเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะระยะไกลของดวงจันทร์ค่ะก็จะเกี่ยวกับ พี่ตะวันอะไรเงี้ยเออว่าแบบ
เกี่ยวกับเขา
เออลองดูลองดู
อัน
เฮ้ยซิงเกิลแรกของดิฉันนะคะ
เออ
อ๋อเออจริงด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องที่แล้วอ่ะเรามีคู่กันใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเดี่ยวครั้งแรก
ใช่ใช่เรื่องนี้ไม่ได้แบบใช่
โชว์พลังเสียงเลยไหมคะ
โชว์พลังเสียง
เออ
high note
เออมาแน่
แต่เราต้องเต้นสิเพราะในเรื่องเราเป็นไอดอล
high note พี่บอกเลยในนี้จะมี high note ด้วย
เขาเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งนะคะ
เออ
เจนห้า
ไม่เสียชื่อแน่นอน
เบอร์หนึ่ง
อ่ะ
อย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวอายเขา
อ่ะให้ฝากเพราะทุกวันศุกร์มันจะขยายมากขึ้นมันไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวเหมือนทาง
อ๋อ ก็คือช่วงเวลา
on air เวลา on air
on air จะขยายมากขึ้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
พี่หลิงค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซีรีส์ที่เราตั้งใจทำออกมา ให้ครบรส
อืม
หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะเพียงเธอ Only You ค่ะทางช่อง3กด33นะคะแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ ขึ้น X หรอ
ใช่ ฝากแฮชแท็กด้วย เดี๋ยวน่าจะมี OnlyYouTheSeries แบบ
ใน X ค่ะ
EP 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ